อันนี้เป็นตู้นมเมจิโบราณค่ะ ดูจากลายที่เขาพิมพ์ลงไปสิ นี่เจ้าหญิงสโนไวท์มาพร้อมกับน้ำแอปเปิลนะคะ เป็นนมแอปเปิลเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบฟาร์มของสตรอเบอรี่ ข้างๆฝั่งนี้ก็เป็นนม mix ผลไม้เหมือนกันนะคะ เฮ้ยพี่พบจำได้ไหมว่าเราเคยกดอันนี้แล้ว ที่โอไดบะใช่ มันเป็นพวกแกงกะหรี่แล้วก็โอเด้งนะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยคิดว่านะ เราสองอันนี้เราไม่ต้องกดแล้ว เรามากดอันที่แปลกๆดูดีกว่า อย่างเช่นนี่เลย น้ำซุปอะไรไม่รู้เหลืองๆ ต่อไปสองอันนี้มันเป็นน้ำปริศนาอ่า งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการกดสองอันนี้มา แล้วก็เอาซุปสีเหลืองมาครับผม ได้มาแล้วนะคะสำหรับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน ซุปโอ้ยมันเป็นซุปจริงๆอ่ะ คือออกมาจากตรงนี้เหมือนเขาอุ่นมาให้เราในตัวเลย อ้ายร้อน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 โอ้ขออนุญาตวางไว้ก่อน ต่อมาตู้นี้นะคะ ไม่ค่อยโบราณเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็จะขายพวกขนมอบกรอบ อันนี้คือตู้อะไรอ่ะ Potato Boy เฮ้ย ยี่ห้อนี้ขายตามห้างนี่ มีช็อกโกชิพด้วย แล้วก็มีพวกคุกกี้ต่างๆเอ้ยยี่ห้อนี้อร่อย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเราเคยเปิดแล้วข้างในนะคะ มันจะเป็นหมากฝรั่ง แล้วเขาจะมีเรื่องเล่าผีให้เราอ่านด้วย ตู้นี้จะเป็นตู้เบสบอลนะคะ ซึ่งถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะแบบ มันจะวิ่งอ่ะปึ๊บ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  ให้พวกเราได้เห็นสนุกสนุกกันด้วย เอ้ยลองดูดีกว่า เอาสักอันหนึ่ง หนึ่งร้อยเยน เอาเป็นน้ำผลไม้ส้ม นี่แน่ เฮ้ย เตะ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 ลูกมาแล้วครับลูกมาแล้วครับ ตอนนี้ลูกไปหา มือขวานะครับผม เตะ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  โอ้โห ที่นี่เย็นมาก น้ำเย็นขนาดที่ว่าเหมือนเราเปิดแอร์เลยอะเดี๋ยวเราขอกินให้ชุ่มฉ่ำอุราก่อน ก่อนที่เราจะไปกินน้ำซุปร้อนๆ อืม นี่มันก็เป็นน้ำแครอทนะคะ เห็นไหมว่าสีของมันจะแบบว่าส้มๆแบบนี้เลย อืม อ๋อมันมีถั่วถุงด้วยอ่ะ โอ้ยนี่มันแป้งทอดโรยขนมปังนี่
คล้ายๆพวกเซนเบ้หรือเปล่า
ไม่มีใครขายเลยนะ ปกติเห็นตู้อัตโนมัติก็ไม่มีใครขายนะคะ พี่บ๊อบลองดูปะล่ะ
อ่าอันนั้นธรรมดาส่วนอันกลางก็จะเป็น
ซากุระ
น้ำตาล
อ่า
โอ้อันนี้เผ็ดแน่
เธอ น้ำป๊อปคอร์น
ๆนี่น่าสนใจมาก
น่ากินนะคะ ลองดูสิคะเหลืออันสุดท้ายด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเยนเอง เดี๋ยวเรามากดตู้นี้กันเลยดีกว่า อะ
นี่คือน้ำที่ปังกดมาให้
เฮ้ย
ใจพี่สาว
โอ้ my god
ด้วยเงินของปังเอง
น้ำคาราเมลป๊อปคอร์นเป็นโซดาด้วยค่ะ งั้นนี่เราได้มาแล้วสำหรับมื้ออาหารกลางวันของเรานะคะ จะเป็นซุปนะ แล้วก็เป็นน้ำป๊อปคอร์นกับนี่น้ำเหลืองๆอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปนั่งกินที่โต๊ะกันเลยดีกว่า ไป นี่เรามีตะเกียบคู่ใจแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะที่ซุปนี้ก่อนดีกว่า เพราะซุปเนี้ยมันเป็นซุปแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ชึบ ข้าวต้ม โอ้โหขาวจั๊ว อ่ะก็ถือว่าเรากินข้าวต้มไปในตัวแล้วกัน อืม ต่อไป อันนี้จะเป็นซุปนะคะผมแต่แป้งขอแบบให้ดูเนื้อซุปโอ้เป็นซุปขาวๆใสๆเลย นี่เขาบอกว่าด้านหลังเขามีกำกับไว้ด้วย ซุปนี้เนี่ยเราทำมาจากสมุนไพรจีน ถ้ากินไปแล้วได้รับคุณสมบัติพร้อม พร้อมทั้งโภชนาการที่ยอดเยี่ยม หอมซุปโอเด้ง เป็นซุปหอมมากกลมกล่อมสุดๆแป้งว่านะเอาผักมาใช่ปะเอาไปต้มเอาเนื้อไปต้มแล้วเอาเนี่ยโรยราดลงไปอ่ะคือเราได้โอเด้งดีๆจานนึงเลยนะทุกคน อร่อยมาก ต่อกันด้วยนี่เลยค่ะน้ำที่แปลกที่สุดที่เคยเห็นมาในนี้นะก็คือเป็นน้ำป๊อปคอร์นรสคาราเมล อืม อยากให้ทุกคนได้ดม กลิ่นเป็นแบบคาราเมลมากแต่น้ำจะเป็นใสๆหน่อยนะ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นกลิ่นเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอันนี้เป็นแบบนั้นแต่ว่าไม่หวาน ด้วยความที่มันเป็นคาราเมลด้วยแหละก็เลยทำให้มันเข้ากับโซดาได้ดีนะคะเฮ้ยแปลกมากอันนี้เจ๋งอ่ะ อืม
อากาศร้อนๆแบบนี้ กินของเผ็ด มันค่อนข้างแบบ
พี่ขี้หนูเลยอ่ะ
แสบท้องหรือเปล่า
อ่ะสักคำหนึ่ง อื
คำแรกติดใจ คำต่อไปติดเตียง
สีหน้าคุณเหมือนเผ็ดมากอะ
มันเหมือนแบบ แล้วเนี้ย
ไอ้หูแดงหูแดง
เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วใส่พริกป่นเยอะๆอ่ะ
อ่า
อารมณ์นั้นเลยแบบเยอะๆหนักๆเลยนะแล้วคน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 แล้วกินเข้าไปอารมณ์เดียวกันเลยไม่ไหวอันนี้กินไม่หมดจริงๆขอบคุณมาก อันนี้ก็โออิชิธรรมดามีขายตามเซเว่นประเทศไทย
ไปเดี๋ยวเราไปหาของหนักๆกินกันบ้างดีกว่า มองตรงไปทุกคน หนทางเราอีกยาวไกลในการที่จะกินตู้กดอัตโนมัติ มาดูตู้นี้นะคะตู้นี้เนี่ยมันเสียนะแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปเพราะว่ามันยังมีตู้นี้อีกหลายตู้เขาคือตู้ราเมงนะคะแล้วจะทำออกมาให้เราเป็นชำๆแบบสดๆเลย แต่ว่าเราลองกดอันนี้ดูดีกว่าเขามีอุณหภูมิบอกด้วยนะว่าแบบมันร้อนขนาดไหนนะคะ มีตะเกียบพริกป่นแล้วก็พวกแบบเกลือต่างๆเอาไว้ให้ปรุงรส
มี
ถ้าออกมาโอ้ยตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ลองดูสิสี่ร้อยเยนจะกดได้หรือเปล่านะ สี่ร้อยเยนจึ๊บ เฮ้ยนี่มีนับเวลาถอยหลัง ใช้เวลาการต้มประมาณสามสิบวินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เฮ้ย ออกมาแล้ว
ว้าว โอ้โห
โอ้โห
ยังไงร้อนไหม
โอ้ยเรียกได้ว่าภูเขาไฟลาวา ร้อนขนาดนี้ใครจะถือได้เนี่ย ใจเย็นๆนะวัยรุ่นนะ ไป
คนทำโรคจิตอ่ะคือช่องมันใส่พอดีอ่ะ มันไปทำสูงกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้โห
สำหรับคนที่อยากกิน
เฮ้ย
อุ้ยพี่ป๊อปมันร้อนนะ
โอ้ น่ากิน
ไหนดู โอ้โห ได้หมูชาชูด้วยอ่ะไปไปไปวางที่โต๊ะก่อน โห เบอร์เกอร์ยังเอามาบรรจุไว้ในตู้ได้เลยอ่ะนี่มีเบอร์เกอร์ตั้งแต่ไส้หมูไส้เนื้อนะคะราคาสองร้อยแปดสิบเยน แล้วก็ฝั่งนี้ เฮ้ย เขาขายข้าวปั้นด้วยเหรอแสดงว่าน่าจะมีขายข้าวปั้นแต่หมดไปแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราสั่งอันนี้ดีกว่าอันกลางอันนี้ดูโชกโชนมาก เหมือนคนสั่งเยอะไงเอาแบบนี้บ้าง มันขึ้นสัญลักษณ์อยู่ว่าเรากำลังทำการอบร้อนให้กับคุณใช้เวลาอบเพียงแค่ห้าสิบวินาทีเท่านั้น รอนะคะระหว่างที่รอเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตู้ข้างๆ ตู้นี้จะเป็นตู้ breakfast นะคะอาหารเช้าจะมีพวกแซนด์วิชนะแล้วก็เขาจะมีไส้ด้วยเป็นแฮมกับชีสนะคะพี่บอกเอาไหม อันนี้
ที่อยากได้ไส้แฮม
โอ้ย
โอ้ขาวมาก
นี่ไม่ใช่ชีสโพลนนะ สีมันจางเฉยๆ
เปลี่ยนเครื่องปริ้นด่วนเลย
ราคาสามร้อยเยนนะจ๊ะ
เหมือนจะรอสี่สิบวิได้ไหม เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะใช่นะ
เออกำลังอบอยู่กำลังอบอยู่
อืม
โหยแสดงว่าอันนั้นต้องได้ก่อนพี่บอกไปดูดิ เย้ เว้ยอันนี้เป็นกล่องนะคะร้อนมากแต่ยังพอถือได้อยู่เพราะว่ามีที่กล่องใส่ มาดูฝั่งนี้ดีกว่า
แล้วมันเริ่มกระพริบแล้ว
มันกระพริบแรงขึ้น วู้
ว้าวโอ้
มาเป็นฟอยล์เลย
ถ้าจะร้อน
โอ้ย
<laughs> ร้อนนะ
มาแล้วปัง อาหารสุดพิเศษของปัง
อะไรอ่ะ
มันเป็นแซนด์วิชแฮมชีส
ว้าว
โอ้ โยกว่าจะหยิบมาได้คือมือพองหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่งกันกินนะคะป้าจะกินแซนด์วิชอ้าวเอ้ยนี่มันของพี่ป๊อปนี่หว่า <laughs> ป้ากินนี่แม็ก
อุ้ยร้อน
ส่วนพี่ป๊อปกินแซนด์วิชแล้วก็แป้งจะกินราเมงนะ กลิ่นหอมๆของเจ้าราเมงนะคะพร้อมหมูชาชูห้าอันเน้นๆซุปของเขาเป็นซุปใสใส่สาหร่ายด้วยเดี๋ยวเราลองทานซุปกันก่อนนะคะว่าถ้าราเมงอร่อยจริงเนี่ยน้ำซุปจะต้องแบบเด็ด เป็นซุปที่เหมือนมีการต้มแล้วก็ใส่พวกหน่อไม้มาก่อนอะเพราะมันไม่กลิ่นหน่อไม้แรงมากเลยอะ หรือว่าในนี้มีหน่อไม้แหวกดู ในนี้มีหน่อไม้ดอง ลองชิมที่หมูชาชูก่อนนะคะ หมูชาชูดีมากอะ มันมันแบบว่ามีไขมันแทรกค่ะป้าง น้องปางเป็นแบบ
อืม
นักชิมหมูชาชูอันดับหนึ่งของประเทศไทย
จริงๆอร่อยมากไม่รู้กันมันมันอร่อยขนาดนี้
อืม ถือว่าโอเคนะคะแต่แป้งว่าเส้นของเขาเนี่ยยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าน้ำเข้าเนื้อเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ามันฟรีซมาแล้วก็เอามาเวฟด้วยก็เลยได้แบบได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะเพราะว่าหมูเขาอร่อยน้ำซุปอร่อยแต่ติดที่เส้นนิดเดียวค่ะ ใครอยากรู้ว่าราเมงเนี่ยฮิตไม่ฮิตนะคะดูจากถ้วยที่เขาทิ้งตรงนี้โอ้โหเป็นกองพะเนินแสดงว่าความอร่อยนี่อันดับหนึ่ง number one
สำหรับปังนะคะได้มาเป็นเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะแต่เป็นคนอเมริกาก็ต้องกินเบอร์เกอร์นะแก
อันนี้มันเบอร์เกอร์สัญชาติญี่ปุ่น
อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นก็ต้องกินเบอร์เกอร์ป่ะ
<laughs> กับกรอบมากเลยนะ
อืมกลิ่นหอมทะลุ
หอมทะลุแมส โอ้ยเยอะเยอะ เยอะอยู่
เขามีชีสด้วยนะคะ
ฟูมาก
นี่ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ราคาประมาณสามร้อยเยนเอ้ยสองร้อยแปดสิบเยน
นี่ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเบอร์เกอร์สองร้อยแปดสิบเยนแล้วก็มีแบบไส้มีชีสมีทุกอย่าง
และ
เขาไม่มีผักเพราะว่ามันน่าจะเน่าเร็ว
ไปครับงาม โอ้ยขนมปังมันดูนิ่มอ่ะ
อืม นุ่มละมุนเข้ากันได้ดีกับเนื้อที่เข้มข้นเจ้มจนแล้วก็มีชีสคือแบบ
ได้เลยเนาะ
อร่อย
อย่างสุดท้ายไฮไลท์ของเราครับ
เซตอาหารเช้าเนาะ
คือพี่เป็นคนชอบกินแซนด์วิชอ่ะเขาเขียนว่า
อ่ะ
โอไมวะโมชิเด
เนนี่
โอไมวะโมชิเด
เนนี่ ไม่ใช่
เดี๋ยวนะไส้ถั่วแดงหรือเปล่า
ไอ้เมื่อกี้มันเป็นไส้ชีสไม่ใช่เหรอ
แซนด์วิชไส้ถั่วแดงเกิดมาไม่เคยเจอ
ไส้แยมมั้งต้องลองชิมต้องลองชิม เงียบ เฮ้ยไส้อะไร
น้ำถั่วแดงอร่อยพี่ชอบกินถั่วแดงมาก
อย่างแปลกอ่ะนึกว่าจะเป็นแฮมชีสแต่ได้ของหวานมาโอ้ย
น่าจะมีแค่ญี่ปุ่นประเทศเดียวที่ทำ ใช้ด้วยถั่วแดง
<laughs> อืมมีที่ล้างมือด้วยล่ะ โอเค มาต่อกัน สามตู้แล้วนะพวกเรา ยังเหลืออีกยี่สิบตู
เฮ้ยแป้งเขาทำอะไรอะข้างในอะเราแอบดูแอบดู
้ เฮ้ยนี่ไงหนูบอกแล้วมีคนทำอาหารอยู่ข้างใน
ลองลองเดินไปลองไปเดินไปแอบดู
ข้างในก็จะเป็นแบบ ไอแฮมเบอร์เกอร์เยอะๆๆๆๆรอการเวฟนะใครที่ตามรอยพี่แป้งมานะคะแนะนำเลยให้กินนะเป็นพวกแบบของร้อนๆแบบนี้เด็ดมากอุ้ย ตรงนี้มีรามูเนะด้วยเธอ พวกโซดานะคะจะกินรสส้มรสองุ่นรสเมลอนรามูเนะแบบธรรมดาหรือว่า Energy Drink สุดพลังงานนี่ก็ได้
เฮ้ยแป้ง
ฮะโอ้อันนี้มันเป็นกาแฟ เธอเคยเห็นขวดแบบนี้ไหมพวกตามร้านชำของญี่ปุ่นเนี่ยเขายังมีอยู่นะมันเป็นกาแฟขวดแก้วนะคะแต่อันเนี้ยเขาเอามาทำเป็นกระป๋องแล้วถ้าอยากกินกาแฟเนี่ยลองสองอันนี้ไหม
อืม
น่าจะดูแบบไม่เข้มเท่าไหร่ อุ้ย เย็นมากเลย ดูน้ำกาแฟดิเหมือนชานมไข่มุกเลย น่าจะเป็นพวกแบบว่ามอคค่าคาปูชิโน่ อืม กาแฟหวาน